สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกับผมเท็ดดี้และรายการ Zad Channel ครับสำหรับวันนี้ฮะผมยังคงอยู่ที่ร้าน Big Camera สาขาเซ็นทรัลเชียงรายอยู่ครับ เราก็ไหนๆก็มาแล้วก็เลยไปแอบเอาของเขามาเล่นดูครับ เจอเจ้าของตัวนี้ครับผมไมโครโฟนไร้สาย DJI mic สอง ครับ ก็เกิดความสงสัยว่าไอ้เจ้า DJI mic สอง เนี่ยมันดียังไงครับผมเมื่อเอามาเปรียบเทียบคุณสมบัติกับ DJI mic หนึ่ง แล้วเนี่ย จำเป็นจะต้องซื้อ DJI mic สอง ไหม มันมีอะไรเพิ่มขึ้นมาบ้าง ควรจะเสียตังค์เพิ่มไหม ขายของเก่าซื้อของใหม่ดีไหม หรือยังไงดี เรามาดูตรงนี้กันครับ อันดับแรกครับเรามาดูในส่วนของดีไซน์ที่เป็นกล่องกันครับ นี่คือ DJI mic หนึ่ง ครับเขาจะเป็นสีดำๆแบบนี้เป็นพลาสติกครับ เปิดขึ้นมาก็จะเห็นอุปกรณ์ที่อยู่ด้านในแบบนี้นะครับ ในขณะที่ DJI mic สอง ครับผมดีไซน์รูปแบบใหม่ มีขนาดใหญ่กว่าเดิมครับผมดูนะใหญ่กว่าเดิมครับผมหนาก็มากกว่าเดิมนิดนึงครับ และตรงนี้เป็นโลหะฮะกล่องเป็นโลหะ เปิดขึ้นมาครับ มีตัวล็อกตรงนี้ด้วยนะ ต้องกดก่อนนะ กดมาก่อนแล้วเปิดขึ้นมาครับผมเป็นตัวล็อกแบบนี้ในขณะที่ตัวแรกครับผมเปิดได้เลย เปิดได้เลย หลุดไหม เดี๋ยวก็รู้ไม่หลุดฮะแต่ว่ามีตัวล็อกดีกว่า เพราะฉะนั้นอ่ะนี่คือความแตกต่างอย่างหนึ่งแล้วถามว่าสำคัญไหมก็ไม่หรอกนะ จริงๆอ่ะไม่หรอก ทีนี้เรามาดูในส่วนของ DJI mic สอง ตัวนี้ครับ ในราคา หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท มีอะไรบ้างครับ อันดับแรกเรามาดูกันเลยนะครับ นี่หน้าตาของ DJI mic สอง เป็นแบบนี้ฮะ เห็นชัดไหมเนี่ย มันโฟกัสให้ไหมเนี่ย DJI mic สอง ครับ มีความแตกต่างจาก DJI mic หนึ่ง แบบเห็นได้ชัดเลยคือ ในส่วนของดีไซน์ฮะที่มองเนี่ย ไอตัวเนี้ยเป็นพลาสติกนะครับ เป็นพลาสติกที่ใสมองเห็นอุปกรณ์ข้างใน ซึ่งก็ไม่รู้ว่ามันมีประโยชน์อะไร เอาเป็นว่ามันดีไซน์ใหม่แล้วกัน ในขณะที่ตัวหนึ่งครับก็จะเป็นพลาสติกแบบทึบๆแบบนี้ ผมชอบดีไซน์ของ DJI mic หนึ่ง มากกว่านะ เพราะว่าไอ้เจ้าตัวเนี้ยลายกันลื่นมันมีประโยชน์มากเวลาที่เราดึงเข้าดึงออกแบบเนี้ยมันจะช่วยให้เราไม่หลุดมือง่าย ในขณะที่ DJI mic สอง ดูจะต้องใช้ความระมัดระวังเพิ่มมากกว่าเดิมนิดนึง แต่ก็คงไม่ใช่ปัญหาอะไรหรอกครับ มาดูในส่วนอื่นๆครับผม ส่วนการเชื่อมต่อต่างๆครับก็เป็น ยู เอส บี Type C เช่นกันครับ มีปุ่มเปิดปิดปุ่ม Record เหมือนเหมือนกันครับผมในทุกๆด้านนะฮะ มีช่องเสียบช่องชาร์จเหมือนกัน สามารถใช้กับแท่งแม่เหล็กที่ให้มาได้แบบเดียวกันครับ ต่อไปมาดูในส่วนที่มีความแตกต่างเพิ่มขึ้นครับผมในส่วนของตัวรับฮะในส่วนของตัวรับของ DJI mic หนึ่ง กับ DJI mic สอง เราจะพบว่าความแตกต่างก็คือเขามีปุ่มหมุนตรงนี้ครับผมเป็นจอยให้เราหมุนเพิ่มมากขึ้น ในขณะที่คุณสมบัติการทัชสกรีนก็ยังมีเหมือนเดิมครับผมสามารถที่ทัชสกรีนใช้งานได้เหมือนเดิมเช่นกันเลยครับ แล้วถามว่าไอ้ปุ่มตรงเนี้ยไอ้จอยตรงเนี้ยไอ้ตัวหมุนเนี่ยมันมีประโยชน์อะไร มันมีประโยชน์ตรงที่ว่ามันสามารถเพิ่มความแม่นยำให้กับเราได้มากขึ้นครับ ในขณะที่เวลาที่เราใช้นิ้วแตะจอทัชสกรีนนะครับในตัวหนึ่งนะ บางทีเวลาเราเลื่อนต่างๆเนี่ยมันเลื่อนได้ไม่ตรงเราจะปรับที่ สิบ มันโดดไป สิบเอ็ด สิบสอง ประจำ แต่ถ้าหากว่ามันมีไอตัวหมุนตัวนี้เข้ามาช่วยเราก็จะปรับได้ตรงและแม่นยำเพิ่มมากขึ้นครับผม ในส่วนคุณสมบัติอย่างอื่นก็มีช่องอาหูฟังช่องต่อ Audio Out เหมือนกันครับผมมีปุ่มเปิดปิดมีช่องชาร์จเหมือนเดิมครับผมมีให้ใช้เหมือนเดิมอ่ะคุณสมบัติต่อไปนะครับไอ้เจ้าตัวไมค์ DJI mic สองเนี่ยสิ่งที่เขามีและแตกต่างจาก DJI mic หนึ่ง มาก ๆ เลยก็คือระบบการตัดเสียงรบกวนแบบ noise cancelling ครับ เดี๋ยวเราคงจะไปทำการทดสอบกันในภายหลัง แต่วันนี้บอกให้เห็นความแตกต่างก่อนครับ เขามีระบบการตัดสัญญาณรบกวนต่างๆ เช่น เวลาเราอยู่ในตลาดเราอยู่ข้างถนนเราอยู่ในงานต่างๆหากเป็นเจ้า DJI mic หนึ่ง ตรงนี้ครับเขาก็จะรับเสียงทุกอย่างแบบรอบทิศทางมาด้วยตัวเองเต็มที่ ในขณะที่ DJI mic สอง มีระบบการตัดสัญญาณรบกวนครับ และก็ความแตกต่างของความคมชัดของเสียง DJI mic หนึ่ง ให้มาที่ ยี่สิบสี่ บิตครับ ในขณะที่ DJI mic สอง ให้มาที่ สามสิบสอง บิตครับ ส่วนระยะการทำการอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ เมตร เท่าๆกันโดยที่ไม่มีอะไรบังนะครับ ห้ามหันหลังให้นะ ต้องหันหน้ามาหาตัวรับครับอ่ะ ต่อไปความแตกต่างครับ DJI mic สอง ครับ มีระบบบลูทูธครับ ในขณะที่ DJI mic หนึ่ง ไม่มีระบบบลูทูธครับ ไอ้เจ้าบลูทูธของตัวนี้มันมีประโยชน์อะไร มันมีประโยชน์ตรงที่ว่าเราสามารถจะเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือ DJI Osmo Pocket สาม หรือว่า DJI Action สี่ ได้ โดยไม่ต้องใช้อุปกรณ์ต่อพ่วงครับ โดยปกติครับ หากว่าเป็น DJI mic หนึ่ง ตรงนี้ เราจะต้องทำการต่อเขาต่อคำนี้แบบปุ๊บนี่อ่ะแล้วก็ต่อเข้ากับโทรศัพท์มือถือของเราแบบนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็ใช้ไมโครโฟนนี้ติดอยู่กับคอเราเพื่อที่จะพูดคุย ในขณะที่ DJI mic สอง ครับ คุณไม่ต้องใช้ตัวรับ คุณใช้แค่ตัวของเขาเนี่ยเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือ DJI Osmo Action สาม DJI เอ่อ DJI Osmo Action สี่ ครับผม DJI Osmo Pocket สาม สามารถจะเชื่อมต่อได้ด้วยตัวของเขาเอง โดยไม่ต้องใช้ตัวรับเลยแต่อย่างใดครับผม ต่อไปฮะความแตกต่างนะครับที่มีเกิดขึ้นฮะก็ไม่มีอะไรแล้วนะ นอกจาก หนึ่ง ดีไซน์นะครับผม สอง สัญญาณบลูทูธ สาม สัญญาณเสียง สามสิบสอง บิตนะครับ สี่อ่ะใช้งานต่อเนื่อง เวลาใช้งานต่อเนื่องนะครับ เจ้า DJI mic สอง เนี่ยสามารถใช้งานต่อเนื่องต่อ หนึ่ง การชาร์จได้เอ่อหกชั่วโมงครับ หก ชั่วโมงนะต่อ หนึ่ง รอบการชาร์จนะ แต่ว่าครับเขาจะบอกในสเปคไว้เหมือนกับว่าสามารถใช้ได้ สิบแปด ชั่วโมงทำไมเป็น สิบแปด ชั่วโมง ก็คือว่าไอ้เจ้าตัวกล่องของเขาเนี่ยเขาจะเป็นตัว power bank ไปด้วยในตัว เมื่อเราใช้หมดแล้ว หนึ่ง ครั้ง หก ชั่วโมง เราเอาเข้ามาเสียบในกล่อง เขาจะทำการชาร์จให้เราได้อีก สอง ครั้ง เมื่อนับรวมกันแล้ว หก สอง สิบสอง หก สาม สิบแปด เป็น สิบแปด ชั่วโมงครับผม หนึ่ง กล่องเนี่ยหนึ่งเซตเนี่ยคุณจะออกไปทำงานนะ คุณมั่นใจได้เลยว่า สิบแปด ชั่วโมงใช้งานได้ครับอ่ะ เชื่อมต่อได้ทั้ง iOS และ Android ครับผ่านระบบบลูทูธครับผมสำหรับเจ้า DJI mic สองนะอ่ะมาดูความแตกต่างพูดไปหมดหรือยังตัดเสียงรบกวนไกล สองร้อยห้าสิบ เมตร สามารถเชื่อมต่อได้ถึง สี่ อุปกรณ์นะครับ แต่ สี่ อุปกรณ์นั้นเนี่ยไม่ได้หมายความว่ามีกล้อง สี่ ตัวมาวางเรียงกันแล้วบันทึกเสียงพร้อมกัน สี่ ตัวอาจจะไม่ใช่นะครับ แต่อาจจะหมายถึงว่ามันสามารถเชื่อมต่อได้ สี่ อุปกรณ์ แต่แยกกันใช้ เช่น เราเชื่อมต่อกับมือถือด้วย เชื่อมต่อกับ DJI Osmo Action สี่ ด้วย Pocket สาม ด้วยกล้องถ่ายรูปด้วยเอาเชื่อมต่อไปหมดเลย แต่ต้องเลือกใช้ทีละอุปกรณ์ เพียงแค่ว่าทุกครั้งที่เราเปิดขึ้นมา มันจะทำเชื่อมต่อทำการเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ที่เราต้องการใช้งานโดยอัตโนมัติครับผมอ่าสามสิบสอง บิตบอกไปแล้วเนาะใช้กับโทรศัพท์ได้ไม่ต้องใช้ช่องรับสัญญาณไม่ต้องใช้ตัวเชื่อมต่อนะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทครับ ซึ่งคุณสามารถจะสั่งซื้อที่ Big Camera ทุกสาขาได้ แต่หากไม่สะดวกคุณสามารถจะคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ เพื่อสั่งซื้อกับ Big Camera ผ่านระบบออนไลน์ใน Shopee ได้ครับ หรือจะไปซื้อที่สาขาต่างๆก็ได้ ซึ่งวันนี้เราอยู่ที่สาขาเซ็นทรัลเชียงรายนะครับ ตอนนี้มีพร้อมที่จะจำหน่ายให้คุณผู้ชมทุกๆท่านได้เลยครับผม เดี๋ยวคลิปวิดีโอถัดๆไปฮะเราจะมาทำการทดสอบระบบการตัดเสียงรบกวนของ DJI mic สอง ตัวนี้กันครับ โอเคนะสำหรับตรงนี้ฮะถามว่าใครที่มี DJI mic หนึ่ง แล้ว จะควรขายทิ้งมาซื้อ DJI mic สอง ไหม ถ้าคุณไม่ได้ใช้การเชื่อมต่อบลูทูธนะครับผมผ่านเข้ากับโทรศัพท์มือถือ เข้ากับ DJI Osmo Pocket สาม เข้ากับ DJI Action สี่ ครับผมก็อาจจะยังไม่ได้จะเป็นนะ ตัวหนึ่งก็ยังโอเคอยู่ แต่ถ้าหากคุณไม่ชอบความเกะกะต่างๆ อยากจะเชื่อมต่อโดยตรง จากเจ้าไมโครโฟนตัวนี้เข้ากับอุปกรณ์ที่ว่าครับ การเลือกซื้อใช้ DJI mic สองเนี่ยเป็นทางเลือกที่ดีตัวหนึ่ง เพราะถ้าหากว่าคุณเลือกซื้อเฉพาะไอ้ตัวนี้ตัวเดียวเขาก็มีขายนะ ไม่ใช่ไม่มีนะ ราคาอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทครับ เพิ่มเงินมาแล้วเอาตัวส่ง สอง ตัวตัวรับ หนึ่ง ตัวพร้อมกับกล่องตัวนี้ไปใช้งานเลยดีกว่าครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณ Big Camera สาขาเซ็นทรัลเชียงรายมากๆครับที่ให้โอกาสเราได้มาทำรีวิวเปรียบเทียบของเจ้า DJI mic สอง ตัวนี้ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมและติดตามเราครับ สวัสดีครับ